พรพรหม ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไม่ถามเลย
วันนี้ชกพิกัด
114ครับ
มาสอบเป็นไงบ้าง
เกินจุดสองครับ
จุดสองก็สบายๆเลยแต่ก่อนหน้านี้นี่คุมมากี่โลละ
ก็คุมมา 3-4 โลครับ
3-4 โลนะก่อนที่จะพักไปนี่เราชกร้อยเท่าไหร่
113
113ก็ขยับมานิดนึง
ครับ
นะครับวันนี้ต้องเจอกับเพชรอรุณเคยเจอกันไหม
ไม่
ไม่เคยเจอเลยเคยเห็นฟอร์มเขาชกมาก่อนไหม
ก็ เคยครับ
เป็นไงบ้างดูมาแล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ มีหมัดครับ
แล้วเราอะ ซ้ายเหมือนเดิม
แล้ว ซ้ายเหมือนเดิม
<laughs> เออ
ตามเกมนะ
ครับผมก่อนพักไปนี่เราชกไว้ที่ไหนครับ
ได้อตกนี่นะ
เป็นไงวันนั้น
ช
ชนะใครมา
นะ
คู่ไหน
หนึ่งปัตตภีครับ
หนึ่งปัตตภีโอ้โหวันนั้นก็พลิกไปมาสนุกเลยนะแล้ววันนี้นี่วางเกมวางแผนไงดีเจอมวยต่อยหมัดอย่างนี้
ครับผม ก็ตามเกมนะครับ
เล่นฝีมือไปเรื่อยซ้อมอยู่ที่
ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ตอนนี้คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
มี คีรีหลวง
คีรีหลวงมีใครอีก
คีรีหลวงก็ เยอะครับเยอะ
พี่ใหญ่ๆเริ่มกลับมาช่วยแล้วเก็บตัวได้กี่วันครับเต็มที่เลย
ใหญ่ๆ เก็บตัวได้20 กว่านะ
20 กว่าวันเพียงพอไหม
พอครับ
พอนะครับผมตอนแรกก่อนที่จะพักไปนี่เรามีรายการหรือยังหรือว่ายังไม่ได้ขึ้น อยู่หรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังพักร่างกายอยู่
ขึ้นวันที่10ครับแต่ติดโควิดวันนั้น
อ๋อตอนแรกนี่
10 มกรา
10 มกราเราก็เริ่มซ้อมมาเลยแล้วใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็พักไปช่วงปลายปี ก็ร่างกายก็ต่อเนื่อง
วันนี้
นะครับผมแล้ว วันนี้ เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมนะครับ
อืม เราก็
รอดูบนเวทีครับ
รอเขาเดินเข้ามา
ครับผม
อย่างนั้นดีกว่า
ครับ
นะครับผมอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้18ครับ
18คนจังหวัด
คนจังหวัดศรีสะเกษครับ
นี่คู่ต่อยไหมอ่ะ
ศรีสะเกษนะครับเราไปปล่อยประมาณ
ไปปล่อยอยู่55
ใช่ป่ะ
55นะครับเรา
เอ้ยใช่ไม่ใช่
สูงร้อยเท่าไหร่ฮะ
เมื่อกี้
171
ต้องพบว่าอ๋อ
171นะครับผมเราเป็นมวยอะไรเดิมทีพื้นเพเรา
มวยฝีมือ
ฝีมือแข้งซ้าย
ครับ
นะครับอ่ะฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้
ฝาก พี่น้องชาวศรีสะเกษเชียร์ด้วยครับผมเต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณน้องชายครับผม